สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมก็พามาดูบ้านพูลวิลล่านะครับเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆก็คือเอาบ้านหลังเก่าเนี่ยมา renovate ใหม่เลยนะครับสวยๆแล้วมีสไลเดอร์เลยนะครับสระว่ายน้ำนี่เด็กๆก็เล่นได้นะครับไม่ลึกมากก็ประมาณ1.20 เมตรนะครับ7x4นะแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวนะครับ นี่เข้ามาดูในบ้านก่อนนะบ้านเป็นชั้นเดียวนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับสามารถร้องเพลงคาราโอเกะได้นะแล้วก็เดินมาข้างหลังนี้ก็จะเป็น ห้องครัวเลยครับเห็นไหมฮะห้องครัวนี้ก็ มีครบเลยนะครับนี่ก็เป็นห้องนอนที่1นะห้องนอนที่1นี้ก็คือมีห้องน้ำในตัวนะครับตรงนี้อาบน้ำได้นะครับผมตรงนี้ก็คือล้างหน้าแปรงฟันนะครับเรามาดูห้องที่2กันทั้งหมดมี3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับอันนี้เป็น2เตียงนอนได้4ท่านนะครับผมห้องน้ำต้องมาใช้บริการข้างนอกตรงนี้นะครับผมแล้วก็มานี่ห้องที่3เลยนอนได้อีก2เป็น8ท่านแล้วครับผมก็มี นี่ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะจ๊ะสระว่ายน้ำส่วนตัวเลยเดินไปทะเลที่ไม่ไกลเลยเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ
ครับแล้วตรงนี้แหละครับก็คืออยู่หน้าหาดหน้าบ้านเนาะที่อยู่ในซอยก็ไม่ไกลมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าไม่ไกลจากบ้านเลยนะครับผม เป็นไงฮะถึงแล้วนะครับ บ้านSealife7ของเรานะครับเมื่อสักครู่เราก็พาไปชมในบ้านแล้ว
โอเคถ้าใครสนใจยังไงอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมกันมาได้ในเพจในอะไรนะครับผมสไลเดอร์ก็มีที่นี่คือ Sealife7 นะครับอำเภอเมืองหาดแสงจันทร์จังหวัดระยอง